ป๊อกช็อก มาร์กี้ทำแหวนแต่งงานตกบึงฉวาก ถึงกับเบลอ ซื้อมาเท่าไหร่ สามีนั้นอึ้งไปเลยครับ พาลูกๆไปเที่ยวบึงฉวากกัน หนุ่มป๊อก ภัสสรกรนะครับ เผยคลิปและภาพ ป๊อกนะครับช็อกสุดขีด เมื่อมาร์กี้นะครับทำแหวนแต่งงานตกบึงฉวาก ปฏิบัติการจะหลอกเมียนะครับ แต่ตัวเองนั้นต้องอึ้งซะเอง โดยป๊อกพร้อมภรรยาครับ อย่างมาร์กี้ ราศรี อุ้มน้องมีก้า-มีญ่า ลูกแฝดนะครับ ไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีที่บึงฉวาก พาไปดูปลาหลากหลายชนิดในอควาเรียม และบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ที่เด็กๆนั้นชอบ ป๊อกนั้นวางแผนจะหลอกเมียให้ตกใจ ไปดูจระเข้แล้วถูกกัดจนเลือดท่วม แต่เมียนั้นฉลาดเห็นก็รู้ว่าเป็นซอสมะเขือเทศ ก่อนที่ป๊อกและมาร์กี้นะครับจะพาลูกๆไปให้อาหารปลาฝูงใหญ่ ภรรยากับลูกนั้นให้อาหารปลากันอยู่ดีๆขณะโยนอาหารลงไปในบึงว่า เฮ้ยแหวนหลุดไปเลย เมื่อกี้ปาไปแล้วหลุดไปเลย ทำเอาหนุ่มป๊อกนะครับถึงกับอึ้ง พร้อมกับช็อกไปพักนึง แหวนแต่งงานที่ไอซื้อให้อยู่อะนะ มาร์กี้เลยบอกว่าใช่ ป๊อกนั้นถามต่อว่าหลอกหรือเปล่า มาร์กี้บอกว่าเนี่ยยืนยันว่าจริงๆ เหงื่อออกเต็มมือเลยเนี่ย เลยหันไปสอบถามเจ้าหน้าที่พนักงานว่าบ่อลึกมากไหม เจ้าหน้าที่นั้นบอกว่าบ่อนั้นลึกมาก ต้องใช้นักประดาน้ำลงไป ป๊อกนะครับบอกว่าแหวนราคาหลักล้านนั้นน่ะซื้อด้วยตัวเอง ไม่ใช่เงินพ่อ สามีนะครับถึงกับเหงื่อแตกพร้อมกับช็อก รำพึงรำพันแบบไม่หยุด พร้อมกับบอกว่ากำลังเบลอตอนนั้นกูซื้อมาเท่าไหร่วะ ยอมรับว่าช็อกว่าจริงหรือไม่จริง สุดท้ายนะครับสาวมาร์กี้เฉลย พร้อมควักแหวนแต่งงานออกมา จนทำให้หนุ่มป๊อกนั้นอ้าปากค้างไปตามๆกัน ส่วนมาร์กี้นั้นไปรูปหน้าอกสามีพร้อมบอกว่าเฮ้ย หัวใจเต้นเร็วจริงๆว่ะ เต้นแรงมาก งานนี้ครับหนุ่มป๊อกจะอำภรรยาเล่นซะเอง โดนภรรยานั้นหลอกกลับครับงานนี้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ